มันหมานได้ครับแม่ครับ ถ้ากินผลไม้ ดีกว่ากินเหล้ากินเบียร์
น่ะ <laughs> ใช่ไหมคะ
แม่ แม่เราหัวลอยอะ
<laughs> รามินนะคะรามิน
บอกไปเรื่อยๆจบแบบเท่ๆย่างออกลั่นเวความหักของเอา ยินดีน้ำน้อง กับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงลุ่ม ลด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 9 บาทครับ อุ้ย ขอเงินเศร้า
<laughs> อะไรนะคะ
ขอเงินเศร้าหน่อยครับ โอ้หายหมดเลยครับ ครับครับบ่เอาหรอวะของไผของมัน
<laughs> แล้วเมื่อกี้ขออะไรอะ อะไรอีก
โจก ข้าวต้ม
ครับ แวะทุกร้าน
แม่ครับ
เดี๋ยวหาเงินเหรียญให้ก่อน
อะไรนะพูดว่าอะไร
5
จ่ายเงินแบงค์พันแม่ไง
8 9
แล้ว
แม่ก็บอกโอ้ทำไมแบงค์ใหญ่
10
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวแม่แกได้อีกหลายๆแบงค์ มันหมานได้ครับแม่ครับ
แวะเก่งแวะทุกร้าน
ตั้งกันมาครับ25 บาท อ้าว
ผลไม้อย่างที่หนึ่ง
ครับสุดยอด ถ้ากินผลไม้ ดีกว่ากินเหล้ากินเบียร์
น่ะฝันน่ะ
ครั้งแล้วเขาบอกกินเลยเนาะ
<laughs> อะไรอีกคะ
มันขึ้นหน่อยๆครับ มันเป็นผักขะแยงอย่าง
<laughs> ใช่ไหมคะ
แม่น
<laughs>
เท่าไหรครับ10 บาท10 บาทเลยป่ะครับ ก็หาเรื่อง ครับ <laughs> ลูกค้ากับกวนนะครับเนาะ
จ้า
มันมันครับ ครับผมอันไส้กรอกนี่เจ้าไหนครับเนี่ยครับ
ไส้กรอก10หน่วย40จ้ะ
10 หน่วย 40 10เดี๋ยว
แสดงว่าหน่วยละ10 บาท
งง10 หน่วย
หน่วยละ4 บาทไง
10 หน่วย 40
แม่นจะขายเป็นเศษ
อ๋อ
จ้ะเส้นหนึ่งจะมี10หน่วย40 บาท
เส้นหนึ่งมี10 หน่วย40 บาท
จ้ะ
เอาเส้นหนึ่ง
เส้นหนึ่งมีหมูมีเนื้อจ้ะ
นี่เอาหมูครับ นี่มันบ่ครับ
แม่นจ้ะ
ครับ เท่าไหร่ครับ
40จ้ะ
40เดี๋ยวบ่
40ได้อยู่จ้ะ
<laughs>
แม่ค้าเล่นด้วย
ทานแล้วไง
ปกติมันคือกวนแท้
บ่เป็นหยังซ้ำนี่ไม่ค่ะว่าไป
นั่นบ่ครับ
<laughs> แสดงว่าเคยเจอหนักกว่านี้
พอแล้วครับอย่ารับมาไว้
จ้ะ
เอาบ่
บอกแล้วเยอะแล้วนะ
กลับบ้านก่อนถึงไม่ขาดที
อะไรนะ
ฮะ
อะไรนะ
ผมก็เป็นจังซี่แหละครับ
เป็นอะไร
กวนแน่
<laughs> รถจะตาม
เรียกเสียงหัวเราะ ถ้าสั่นเขาก็บ่เอิ้นเฮ็ดคลิปแล้วเนาะลดเอา ข้าวโพดครับ อย่างละอันครับ
ขนมหยัง
ขนม
รังผึ้ง
โตเกียว
โตเกียว
เท่าไหร่ครับ25ครับ ครับผมก็เป็นจังซี่แหละครับ <laughs> แม่เราหัวลอย
รามินนะคะรามิน
บอกไปเรื่อยๆ
เห็นของหวานไม่ได้เลย เห็นขนมไม่ได้เลย
แม่นี่ยังครับ
จ้ะถั่วดำค่ะ
ตัวดำบ่ ตัวดำ บาท
ครับ
ถุง10 บาท สองถุงข้าวนะครับ
อย่างเดียว ขยะบ่มี
มันครับ
อะไรอีก
พอแล้ว
ดูค่ะ อันนี้หิวหรือว่ากระหายคะเนี่ย
อะไรครับ
หิวหรือกระหาย
แต่งเพลงแล้วบัดที่นี่ สมองมันบ่ไหลก็เลยว่าไปตลาดก็น่าก็เลยส่วนนี่ล่ะ
อ๋อก็เลย
พอกินอิ่มแล้วหัวมันสิไหล
หัวจะไหล
คือไหลนอนไปเลย
<laughs> ไหลตาย
บ่
ดูค่ะ ดู
ก็ พอดีผมแต่งเพลงตอนนี้ก็ประมาณ ตี 3แต่งเพลงแต่งไปแต่งมากันเลยมันสมองมันล้าแฮง หิว ก็เลยชวนเพิ่นออกมานำวันนี้ มาดูที่ตลาดศรีสะเกษมันเป็นยังไงบ้าง ครับ ผมก็เป็นจังซี่แหละครับ
โอ๊
ปากกันได้ครับ
ย
ใส่บาทบ่ใส่บาทบ่
ใส่ใส่
โอเค ของ <laughs> แต่ว่าอันนี้เป็นของกินเฮาเอาของกินเฮาไว้ก่อน
อืม ค่ะอันนี้ผักได้
นะ
ไปไว้เด้อ
โทรศัพท์นำบ่
ไม่เอาละ